เก็บจารึกไว้ให้ทุกคนได้รับชมไปค่ะ เก่านะคะ สมัยหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ มานะคะ ตามแม่พิมพ์มาค่ะ ชมไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะคือ ความสดใสความสะอาด สวยงามทุกอย่างค่ะมองไปรอบทั้งหมดจะมี3ชั้นนะคะ ชั้นที่1นี่ก็จะเป็น ของเก่าของโบราณนะคะ ไปค่ะค่อยๆขึ้น ชมไปเรื่อยๆนะคะ เข้ามาแล้วค่ะนี่ค่ะจะตามนี่นะคะ เพื่อนเพื่อนคนไหนที่เคยชมแล้วเคยเห็นแล้วก็ถือว่าเป็นบุญตานะคะ แม่พิมพ์ก็ครั้งแรกนะคะ ชมไปค่ะ เก่านะคะ สมัยหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ใช้ถ่านนะคะ นี่ก็เป็นลูกคิดค่ะลูกคิดที่คนจีนนิยมใช้เวลาขายของนะคะคิดเงินค่ะ นี่ค่ะเป็นลูกคิดนะคะ เข้ามาแล้วค่ะนี่ค่ะแต่ละที่มา ก็เลยอยากจะถ่าย คลิปนี้ส่งให้เพื่อนๆคนที่ยังไม่เคยมาได้รับชมไปพร้อมกับแม่พิมพ์นะคะ งดงามของพิพิธภัณฑ์ค่ะ ที่นี่ชื่อวัดหนองป่าพงนะคะคือวัดหลวงปู่ชาค่ะ ทุกคนแม่พิมพ์จะพามาชมพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ชานะคะ เข้ามาชมด้านในนะคะ มาชมความ จะมีชื่อทุกอันที่ตัวหนังสือตัวกระดาษสีขาวนะคะ แม่พิมพ์อาจจะไม่ได้บรรยายให้ พี่น้องฟังนะ จะมีชื่อทุกอันที่ตัวหนังสือตัวกระดาษสีขาวนะคะ แม่พิมพ์อาจจะไม่ได้บรรยายให้ พี่น้องฟังนะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนค่ะสวัสดีนี่นะคะ เพื่อนเพื่อนคนไหนที่เคยชมแล้วเคยเห็นแล้วก็ถือว่าเป็นบุญตานะคะ แม่พิมพ์ก็ครั้งแรกนะคะเจอแล้วนะคะ ทุกอย่างอยู่ในตู้กระจกนะคะ ตู้กระจกจะสะท้อนแสงนิดนึงค่ะ ชมไปค่ะ ปีใหม่ล่วงหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ชมไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะคือ ความสดใสความสะอาด สวยงามทุกอย่างค่ะ มองไปรอบ ทุกคนแม่พิมพ์จะพามาชมพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ชานะคะ เข้ามาชมด้านในนะคะ มาชมความ ทุกคนแม่พิมพ์จะพามาชมพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ชานะคะ เข้ามาชมด้านในนะคะ มาชมความเคย ได้ใช้อยู่นะคะ เตารีดนี้ได้ใช้อยู่ชั้น แม่พิมพ์จะค่อยๆพาไปชมค่ะ ไปค่ะ เข้ามาแล้วค่ะนี่ค่ะ คลิปนี้อาจจะมี2 EP นะคะทุกคนเพราะว่ายาวเกินไปนะคะเพราะทั้งหมดมี3ขอให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนค่ะสวัสดี ค่ะ ให้ดูชม ตามภาพไปเลยค่ะ เพราะว่าบางอย่างแม่พิมพ์เกิดไม่ทันนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นช้อน อาจจะเป็นของสมัยก่อนนะคะช้อนส้อมค่ะเป็นทองเหลืองนะคะ ตามนี้นะคะ เพื่อนเพื่อนคนไหนที่เคยชมแล้วเคยเห็นแล้วก็ถือว่าเป็นบุญตานะคะ แม่พิมพ์ก็ครั้งแรกนะคะพิมพ์อาจจะเคยเจอแล้วนะคะ นี่ค่ะชมไปเรื่อยๆค่ะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ แม่พิมพ์ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอให้ทุกคนจงมีความสุขเจริญรุ่งเรืองค่ะ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังนะคะ เลยไม่ได้บรรยายให้ฟังค่ะ ค่อยๆชมไปนะคะนี่จะเป็นธาตุของหลวงปู่นะคะ หลวงปู่ชาค่ะนี่ก็เป็น ภาพของหลวงปู่ชาที่ วาดไว้นะชั้น แม่พิมพ์จะค่อยๆพาไปชมค่ะ ไปค่ะรอบนะคะ มาแม่พิมพ์จะพาขึ้นไปชม บรรยากาศข้างบนค่ะ บรรยากาศข้างบนก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เก็บ สะสมของ นี่คือเตารีดนะคะ เตารีดสมัยโบราณค่ะ อันนี้คือเตารีดนี้แม่พิมพ์เคยดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคนแม่พิมพ์จะพามาชมพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ชานะคะ เข้ามาชมด้านในนะคะ มาชมความนะคะ นี่จะเป็นธาตุของหลวงปู่นะคะ หลวงปู่ชาค่ะ นี่ก็เป็น ภาพของหลวงปู่ชาที่ วาดไว้นะมานะคะ ตามแม่พิมพ์มาค่ะ ชมไปเรื่อยๆ ชั้น แม่พิมพ์จะค่อยๆพาไปชมค่ะ ไปค่ะ มานะคะ ตามแม่พิมพ์มาค่ะ เจอแล้วนะคะ ทุกอย่างอยู่ในตู้กระจกนะคะ ตู้กระจกจะสะท้อนแสงนิดนึงค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยว ที่มา ก็เลยอยากจะถ่าย คลิปนี้ส่งให้เพื่อนๆคนที่ยังไม่เคยมาได้รับชมไปพร้อมกับแม่พิมพ์นะคะ ใช้ถ่านนะคะ นี่ก็เป็นลูกคิดค่ะ ลูกคิดที่คนจีนนิยมใช้เวลาขายของนะคะ คิดเงินค่ะ นี่ค่ะ เป็นลูกคิดนะคะ นี่ก็คือธาตุของหลวงปู่เหมือนกันนะคะ ไปค่ะ ชมไปเรื่อยๆค่ะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ สมัยเป็นเด็กเคยรีดผ้านะคะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ ชมไปเรื่อยๆค่ะ อะไรของเก่าของแก่ทั้งหมดค่ะ ชมไป ชมไปค่ะ รอบนะคะ มาแม่พิมพ์จะพาขึ้นไปชม บรรยากาศข้างบนค่ะ บรรยากาศข้างบนก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เก็บ สะสมของค่ะ นี่ก็เป็นหนังสือส่วนตัวของหลวงปู่นะคะ เก็บจารึกไว้ให้ทุกคนได้รับชมไปค่ะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ